ทุกคนเราอยู่ที่ No.4 Old Town ทุกคนว้ายมีฝรั่งแล้วนั่นน่ะ ว้าย นี่ฮะบรรยากาศดีมากเลยเป็นบ้านทุกคน นี่ฮะเป็นบ้านนะฮะ
Justement, c'était ça la
ว้ายลงไปดูข้างล่างกันไหมทุกคนคือใครชอบความเป็นส่วนตัวที่นี่นะแอร์เย็นฉ่ำมีห้องพัดลมห้องน้ำในตัวเลือกได้เลยนะครับทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างล่างปิดห้องก่อน ห้องน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่โชว์มีดีแล้วไม่โชว์นี่ฮะ นอนสบายนะฮะใครที่ขี้หนาวก็ปิดแอร์ได้เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน นะฮะ นี่ฮะ เป็นแบบนี้โพสต์คลิปนี้ไปก่อนให้โลกรู้ว่านี่ชั้นห้องแบบนี้ก็จะมีห้องน้ำรวมข้างล่างแต่ถ้าใครห้องน้ำมีตัวก็มีนะฮะทุกคน นี่ฮะ มีความเป็นส่วนตัวเป็นห้อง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  นี้ก็จะมีแผนที่แมปเชียงใหม่ด้วยนะฮะทุกคน อ๋อวันนี้มี Sunday Market มี Saturday Market ด้วยนี่วันนี้วันเสาร์นี่ใช่ไหม ไอ้วันนี้วันเสาร์เราต้องไปดูนี่มีครัวให้ดูด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับมีฝรั่งทุกคนว่าฝรั่งเซ็กซี่ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นห้องแบบนี้ มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับ นี่ฮะ ทางเข้าจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ซอยประชาธิปก พระปกเกล้า6ทุกคน นะฮะพระปกเกล้า6นะฮะนี่จะเป็นห้องนั่งเล่น มอเตอร์ไซค์สามารถเช่าได้นะฮะแล้วก็มี มีฝั่งนี้มีสองฝั่ง นะฮะนี่ฮะ นะครับ จะเป็น สามารถที่จะ ศึกษาตรงนี้ได้นะครับ
En fait, ce que j'aurais pu penser, parce que une explication que j'aurais pu avoir, c'est qu'en fait
ภาษาอะไรจ๊ะฟังรู้เรื่องไหมฮะ นี่ฮะ เป็นบ้านสวยมากทุกคน มีความเป็นส่วนตัวไม่มีใครมานั่งจับตานะฮะแต่ก็มีความปลอดภัยฮะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกก็ต้องมี เขาเรียกว่า privacy security ก็ต้องมีนะฮะกล้องวงจรปิดก็ต้องมา ว้ายฝรั่ง หุ่นดีมากเลยทุกคนจะอ่ะ ดูซะนะจ๊ะแอบดูนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายฮะทุกคนจ๋าเราจะมาถ่ายอะไรซีซัวไม่ได้เลยทุกคน นี่ฮะตรงนี้จะเป็นต้นที่ เราทำเป็นนี่ฮะเห็นไหมฮะจะมีต้นไม้ เดินออกไปก็จะเลี้ยวไปทาง ราชภาคินัยแล้วก็ไป อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ได้ทุกคน หุ่นดีมากเลยทุกคนดูสินี่ฮะ นี่ฮะ ที่มะม่วงนี้ก็จะไม่ลงต้นนะฮะ ทุกคนเราเห็นไหมโอกาสดีๆแบบนี้จะไม่บอกต่อได้ยังไงมีความเป็นส่วนตัวใครจะเจอเพื่อนดีๆเห็นไหมเป็นห้องใครห้องมันห้องใครห้องมันใช่ไหมฮะ มะม่วงก็ออกดอกเห็นไหมฮะ
Ah bah voilà, il a réussi. Il a
มะม่วงก็ออกดอกอันนี้อยู่ในกระถางใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นต้นลั่นทมใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นต้นอะไรฮะทุกคน ทุกคนก็แอบดูหุ่นก็ไปด้วยนะฮะนี่ฮะ
Famille de.
จะเป็นต้นอะไรฮะทุกคน ต้นอะไรฮะ ต้นคล้ายๆต้นเบาบับไหมเนี่ยไม่ใช่ทุกคน อันนี้ต้นลีลาวดีฮะทุกคนจ้า
Et
อันนี้ต้นมะกรูด ไหมอะ
tu sais si ce qu'ils font, papa et maman?
ต้น มะกรูดไหมฮะ นี่ฮะต้นมะกรูดไหม ไม่ใช่ต้นไม้ดัด ฮะ
Bah, j'essaie de les appeler aussi.
ว้ายมีต้น ว้ายมีต้นนี้ด้วยครับทุกคน ต้นกัญชาทุกคนอุ้ย นี่งามนะฮะ ต้นกัญชางามนะ อันนี้สวยสวยทุกคนถ้าเกิดใครกินแกงอะไรที่เป็นกะเพรานะฮะมาเด็ดได้ทุกคนเอาไปผัดอาจจะมี outdoor ข้างนอกค่ะทุกคนจ๋า
Solution.
ฝรั่งหุ่นดีทุกคนอันนี้โกศลเห็นไหมมีห้องเป็นสัดส่วนทุกคน นะฮะอาหารก็มาฝากข้างล่างได้ไปเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวฝนนี่ทำไมดูเหมือนกับ ฝนจะตกไหม อ๋อแต่มันไม่ร้อนเท่าไหร่นะทุกคน นะฮะ ข้างในห้ามสูบบุหรี่อ๋อเขาบอกห้ามสูบบุหรี่ข้างนอกก็ห้ามสูบนะฮะ
Et
ฝรั่งหุ่นดีมากเลยอ่ะทุกคนตายแล้วใครมาพักที่นี่นี่จะต้องได้เพื่อนหุ่นดีๆหล่อๆนะฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ
des fois, tu sais,
ก็ มีความเป็นส่วนตัวนะฮะเห็นไหมเหมือนอยู่บ้านอ่ะไม่ต้องมีใครมานั่งเฝ้ามีอะไรแต่มีความเป็นปลอดภัยด้วยนี่ฮะมีครัวทุกคน นี่มี อ๋อ ที่ภาพปุ๊บวาดดาราดังนะฮะทุกคนดาราดัง โอ้โหนี่ฮะ ตู้เย็นสามารถเก็บของได้ทุกคนจ๋า นะฮะเก็บของส่วนตัวนะฮะไม่ได้ขโมยของคนอื่นกินไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราต้อง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะฮะมีกินมีใช้ฮะทุกคนนี่ฮะตายแล้วฝรั่งหุ่นดีมากเลยทุกคนทำยังไงดีอยากรู้จักมากเลยทุกคน สัดส่วนเขาดีแล้วก็ดูความเป็นสมส่วนฮะทุกคนจะไม่ต้องออกกำลังกายแต่ที่สำคัญคือ number 4 old town แห่งนี้ นะฮะต่างคนต่างอยู่นะฮะมีความเป็นส่วนตัวมีต้นลำไยด้วยฮะทุกคน นะฮะสวยมาก เลิศมากทุกคนดูสิ แต่มีความเป็นมิตรนะทุกคนเข้าใจไหมมีความเป็นส่วนตัวแต่ก็เป็นมิตรด้วยไม่ใช่แบบ อะไรอย่างเงี้ยกันเองก็ต้องมานะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมมีบ้านเป็น2ชั้นเราอยู่ข้างบนข้างบนเนี่ยจะมีห้องน้ำแยกออกมาอย่างนี้นะฮะเพราะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มีห้องน้ำในตัวฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะฮะกฎกติกาทุกคนเนี่ยฮะเราสามารถที่จะขึ้นมานั่งเล่นตรงนี้ไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่ number 4 old town ทุกคนดูสิ ฝรั่งหุ่นดีมากเลยอะทุกคนดูสิ นี่ฮะ ซูมไม่ได้ฮะเครื่องนี้นะฮะ นี่ฮะ ทุกคนดูสิอยากรู้จักมากเลยทำไงดีอะทุกคนก็เราก็แหมลุกเล่นเราพูดเล่นค่ะทุกคน <laughs> เราพูดเล่นจะได้แบบไม่เบื่อไงคะ จะได้แบบไม่เบื่อ นี่ฮะทุกคน เพื่อนเขาก็อยากมานั่งคุยด้วยแต่เราก็ไม่ให้มาไงแต่เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ มานั่งคุยนั่งเมาส์เป็นเพื่อนนอนคนเดียวแล้วกลัวฮะทุกคนอยู่คนเดียวแล้วกลัวเขาอาจจะให้กลับดึกๆมาแป๊บหนึ่งประมาณให้คุยงานเสร็จแล้วไล่กลับไปเลยอะไรประมาณนี้ฮะทุกคนเนี่ยอากาศดีมากๆเลยเห็นไหมมองจากข้างล่างตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆฝรั่งหล่อมากเลยทุกคนดูสิ